ถ้าคุณได้พบคลิปนี้ คลิปนี้อาจจะเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ วันนี้มาในหัวข้อเขากำลังคิดยังไงกับคุณอยู่นะคะ ขอดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยนะคะ ดูเหมือนจะได้มีการพูดคุยกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มากมายนัก ค่อนข้างที่จะมีความตึงเครียดอยู่พอสมควรนะคะ บางครั้งก็เหมือนเป็นการโยนหินถามทางนะ เพราะว่าบางทีคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่พูดปากไม่ตรงกับใจก็ได้นะคะ อาจจะดูนิ่งๆเฉยๆ แต่มันก็เป็นการกลับมาเจอกันของคนในอดีต หรือว่าจากคนที่ทำเป็นนิ่งๆ แต่ยังคิดถึงกันอยู่เสมอก็ได้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าต่างคนต่างไม่ได้เผยความคิดความรู้สึกของตัวเองออกมาทั้งหมดนะคะ งั้นขอดูว่าตอนนี้คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขานะคะ คุณก็ยังคิดเหมือนตั้งท่าอยู่อะค่ะว่าจะเอายังไงดีนะ จะเดินหน้าหรือว่าจะถอยหลังดีนะ อยากจะทำอะไรให้มันถูกต้องชัดเจนนะคะ แต่ก็ยังสับสนอยู่ว่า เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย จะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ ในใจนึงก็รู้สึกว่า เออ จริงๆ ตอนนี้ถ้าฉันกลับมารักตัวเองเนี่ย มันก็น่าจะดีนะ ถ้าเขาจะกลับมาก็น่าจะมาเพราะว่าเห็นคุณค่าจากเรา แต่ว่าบางครั้งคุณก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันก็ไม่ควรที่จะเป็นอย่างนี้เปล่าวะ มันก็ควรจะทำอะไรสักอย่างสิ ไม่ใช่ปล่อยไว้เป็นอย่างนี้ งั้นขอดูหน่อยว่า แมวไม่ให้ความร่วมมือ <laughs> พี่หนูดีไม่ให้ความร่วมมือ <laughs> อ่ะ งั้นขอดูหน่อยว่าตัวเขาอะค่ะ เขาคิดรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลยค่ะ เขานึกถึงความสุขที่เคยมี เขารู้สึกว่าการที่ได้พูดคุยกันน่ะ จริงๆอะมันก็ดีนะ การที่เป็นตัวของคุณเองอะค่ะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือว่าจุดนี้ยังไง บางคนอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันจบสิ้นลงไปแล้ว หรือว่าบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ห่างกันไกลเหลือเกินนะคะ เขากำลังคิดวางแผนอยู่ เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป งั้นมาดูกันว่าแล้วเขาอะอยากจะทำยังไง ในความคิดเขาอะเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นยังไง หรือว่าเขาคิดยังไง เขาเศร้า เขาเสียใจ เขาเสียดาย เขาคิดถึง เขาอาลัยอาวรณ์นะคะ แต่ด้วยตัวเขาเป็นคนฟอร์มอะค่ะ เป็นคนขี้เก๊กอะ หรือไม่ก็เป็นคนที่มักจะมีอำนาจในการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเขาจะนิ่งอยู่แบบนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่มีมุมมองที่ต่างจากคุณมากๆเลยนะ อาจจะด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบหรืออะไรของเขาก็ตามอะค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าการที่กลับเข้ามาเนี่ยมันไม่น่าที่จะเป็นเรื่องง่าย แต่จริงๆอะเขาอยากจะกลับมานะ เขาไม่อยากสูญเสีย เขาไม่อยากปล่อยคุณไป เขากำลังคิดอยู่นะคะว่าจะทำยังไงให้มันไปได้ดีกว่านี้นะคะ งั้นมาดูกันว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ The Tower นะคะ อยู่ๆนะ เขาอาจจะแบบดูเหมือนกับ ไปมุ่งมั่นกับการทำงานทำการของเขาอะค่ะ แต่จริงๆแล้วอะเขาก็ยังเป็นห่วงคุณอยู่นะ อาจจะได้มีการมา พบเจอกันหรือพูดคุยติดต่อกันนะคะ แต่ตัวคุณเองอะค่ะ คุณก็อาจจะเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆด้วยล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ระมัดระวังคำพูดนะ กับคนที่ไม่พูด คนไม่พูดกับคนพูดอะ มาเจอกันเนี่ย ต้องพยายามถนอมน้ำใจกันมากๆนะคะ เขาอะคิดว่าจะทำยังไงนะ ให้มันดีกว่านี้นะ เพื่อที่จะพัฒนาไปข้างหน้า ทำให้มันจริงจังอะ แต่ตอนนี้มันเจ็บปวดรวดร้าวใจอะ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาติดอยู่ หรืออาจจะเป็นคำพูดที่คุณเคยพูดทิ่มแทงเขาอะค่ะ ตอนนี้เขาไม่รู้จะทำยังไง ในบางสถานการณ์มันเหมือนกับอารมณ์มันยังแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลง หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลอะค่ะ แต่ยังไงเขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่เป็นครอบครัวค่ะ มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันนะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ งั้นมาดูกันว่าคุณควรจะทำยังไงต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ อะ คือถ้าคุณรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะรักมากแต่เป็นทุกข์อะค่ะ แล้วคุณแบกมันไว้มากอะค่ะ คุณลองออกมาไหม ลองออกมาก่อน คือมันเหนื่อยอะ รอให้เขาเป็นคนพยายามไหมคะ ถ้าเขารักอะเขาจะพยายามเอง คือมันมีโอกาสที่จะได้มาพูดคุยกันแหละ แต่ว่า คือควรหาจุดของความสัมพันธ์ที่ เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ อะไรที่แบกไว้ควรที่จะเอามาพูดคุยกันด้วยความรักอะค่ะ อย่าเป็นเหมือนกับว่าตัวใครตัวมันหรือว่าฉันชนะ เธอชนะ คือชนะไปมันก็เท่านั้นนะคะ มันแยกห่างกันน่ะ การเอาชนะ ชนะศึกแต่แพ้สงครามอะ ชนะไปก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นลองกลับมาใจเย็นๆ แล้วค่อยๆมาศึกษาวิเคราะห์ ช่วงเวลาที่มันห่างกันไปอะค่ะ มันให้อะไร แล้วกลับมาเป็นสุขด้วยกันนะคะ แล้วคุณก็จะได้สุขสมหวังในที่สุดด้วยการปรับความเข้าใจและให้อภัยกันค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ฮะ ทำไมอะครับ ทำไมอะ หิวอีก หิวอีก หืม หืม ไอ้ข้างนอกเลยไม่ต้องร้องเลย ดูดิตีกันกระจุยหมด